สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ Radio Flyer Wagon นะคะ ในรุ่นเริ่มต้นของเราคือรุ่น 3951 นะคะ รุ่นนี้ดียังไง รุ่นนี้นะคะสามารถเข็นได้นะคะ สามารถปรับความสูงได้อีกนะคะ หลังคานะคะกัน UV ถอดออกได้นะคะ แล้วก็รถเข็นเนี่ยพับง่ายกางง่ายทำความสะอาดง่าย ถ้าเราต้องการถอดหลังคานะคะ แค่ปลดกระดุมได้ แล้วหลังคาก็พับเก็บเหมือนม่านบังแดด ใส่ในช่องเก็บของด้านข้างได้นะคะ มีหลายช่องเลย หลังคานะคะ สามารถเก็บเสาเข้าไปที่มุมค่ะ สี่มุมเลย จากนั้นเมื่อต้องการพับนะคะ แค่ดึงค่ะ แค่นี้ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็น้ำหนักเบานะคะ พกพาสะดวกสามารถเก็บใส่ท้ายรถได้ไม่เกะกะทำความสะอาดง่าย รับน้ำหนักได้ 100 กิโลเลยค่ะ วิธีการก็ง่ายนะคะ แค่เอามือกาง เสร็จแล้วค่ะ